กลับเข้ามาช่วงนี้ติดตามข่าวกันต่อนะครับไปดูสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนกันต่อเนื่องนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยทางด้าน ยูเครนออกมาเปิดเผยนะครับว่าล่าสุดนั้นทหารรัสเซียและก็กองกำลังสนับสนุนพยายามที่จะปฏิบัติการจู่โจมโรงงานถลุงเหล็กในเขตอาชอฟสตาวของเมืองมาริอูโปซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญริมชายฝั่งทางตะวันออกของยูเครนอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีคำสั่งอย่างเป็นทางการจากทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินว่าต้องการให้ทหารทำเพียงปิดล้อมทางเข้าออกทั้งหมดอย่างแน่นหนาก็เอาไว้เท่านั้นนะครับล่าสุดนั้นโอเล็กซี่อาเรสโทวิสหนึ่งในที่ปรึกษาของประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็บอกว่ารัฐบาลยูเครนนั้นเนี่ยเดินหน้ายื่นข้อเสนอให้กับรัสเซียในการจัดการเจรจาโดยตรงรอบพิเศษที่เมืองมาริอูโปเพื่อหารือเกี่ยวกับชะตากรรมของทหารและก็บรรดานักรบตลอดจนพลเรือนซึ่งยังคงติดค้างอยู่ภายในโรงงานถลุงเหล็กแห่งนี้ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในทวีปยุโรปโดยยูเครนมุ่งหวังให้มีการหยุดยิงนานหลายวันเพื่ออพยพแต่ข้อเสนอยังไม่ได้รับการตอบสนองจากทางด้านรัสเซีย
ค่ะ
คือกองทัพรัสเซียนั้นเนี่ยปิดล้อมเมืองมาริอูโปมาตั้งแต่เมื่อวันที่2มีนาคมที่ผ่านมาปัจจุบันเมืองท่าแห่งนี้กลายเป็นสมรภูมิหลักของการสู้รบระหว่างทหารของทั้งสองประเทศโดยหากรัสเซียสามารถควบคุมเมืองนี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จก็จะสามารถสร้างเส้นทางเชื่อมจากคาบสมุทรไครเมียเข้าไปยังแผ่นดินใหญ่ของยูเครนได้อย่างง่ายดายนะครับแต่ว่านั่นแหละทางด้านรัสเซียก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าบรรดาทหารที่อยู่ในเมืองมาริอูโปเนี่ยครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของโรงงานถลุงเหล็กแห่งนี้มันเป็นนักรบเนี่ยนะครับนีโอนาซีแล้วก็เป็นทางด้านในส่วนของกองทัพจากต่างชาติเนี่ยครับเข้าไปแฝงตัวอยู่แม้ว่าจะมีพลเรือนอยู่ด้วยก็ตามเนี่ยครับดังนั้นการที่เปิดเส้นทางมนุษยธรรมนั้นก็มีส่วนที่จะทำให้บรรดาทหารเหล่านี้เนี่ยหลบหนีออกมาได้ก่อนหน้านี้หลายครั้งเนี่ยครับบรรดาทหารที่ติดอยู่ในนี้เนี่ยพยายามสื่อสารออกมาเนี่ยครับเรียกร้องให้ทางด้านกองทัพนานาชาตินั้นเข้าการช่วยเหลือพวกเขาโดยด่วนนะครับเพราะว่าถูกปิดล้อมเอาไว้ทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ ขณะที่ทางด้านของรัฐมนตรีจากทางสหรัฐนะคะเมื่อวานนี้มีการเยือนที่เมืองเคียฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางทำเนียบขาวเองที่บอกว่าไม่ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการเนี่ยเพราะว่าเกรงในเรื่องของความปลอดภัยกับทางเจ้าหน้าที่ที่จะมาด้วยโดยที่เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมรัฐบาลสหรัฐได้มีการส่งตัวแทนระดับสูงมาเยือนกรุงเคียฟของยูเครนเป็นครั้งแรกโดยที่มีนายแอนโทนีบริงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐพลเอกลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐแล้วก็ได้มีการเข้าพบกับเซเลนสกี้ด้วยนะคะผู้นำยูเครนท่ามกลางการประเมินค่ะที่บอกว่าผู้นำยูเครนเนี่ยอาจจะขออาวุธยุทโธปกรณ์หนักจากสหรัฐเพิ่มเติมเพราะว่าก่อนหน้านี้นายเน็ตไพรซ์โฆษกกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐมีการให้ความเห็นไว้นะคะว่าก่อนที่จะมีการพบปะกันเนี่ยเขาให้ความเห็นว่าจากที่ดูสถานการณ์ของทางฝ่ายยูเครนก็คือชัยชนะ ยูเครนกำลังชนะสงคราม ซึ่งก็ไม่แปลกเพราะยูเครนเนี่ยต่อสู้ด้วยความมุ่งมั่น แล้วก็ได้รับการสนับสนุนด้านความมั่นคงจากสหรัฐและชาติอื่นๆกว่า 30 ประเทศ และบทสรุปของสงครามครั้งนี้คือความพ่ายแพ้ในเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซีย แต่ทั้งนี้เนี่ยก็มีรายงานออกมานะคะว่าผู้สื่อข่าวที่ร่วมเดินทางไปกับบริงเคนแล้วก็ออสตินที่จะเดินทางไปเนี่ยแหละค่ะถูกสั่งห้ามไม่ให้รายงานเกี่ยวกับการเดินทางในการเยือนกรุงเคียฟครั้งนี้ จนกว่าทั้งสองจะเดินทางออกจากยูเครน เพราะว่าก็กังวลในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ครับในขณะที่มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านนายอนาโตลีอันโตนอฟเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหรัฐอเมริกานะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์รัสเซียวันว่าสถานทูตของรัสเซียในกรุงวอชิงตันดีซีต้องอยู่ภายใต้การปิดล้อมโดยทางการสหรัฐ รวมถึงธนาคาร Bank of America ก็ได้ปิดบัญชีของสถานกงสุลทั่วไปของรัสเซียที่อยู่ในนครฮุสตันและก็นครนิวยอร์กนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ของสถานทูตยังได้รับการคุกคามทางโทรศัพท์นะครับรวมถึงทางไปรษณีย์อีกด้วยรวมถึงในบางครั้งทางเข้าออกของสถานทูตก็ถูกปิดกั้นเพราะมีการประท้วงรวมถึงการทำลายสถานที่เช่นเดียวกัน การโจมตีกิจการของรัสเซียในต่างประเทศเพิ่มขึ้นหลังจากที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเนี่ยครับตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีการขับรถชนเข้าประตูสถานทูตรัสเซียในไอร์แลนด์และโรมาเนียนักเคลื่อนไหวก็มีการละเลงสีทำลายตาม สถานทูตเช่นในที่ออสเตรียและก็ที่ลัตเวีย
ค่ะ
หลายประเทศเองนั้นก็กำหนดมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียอย่างกว้างขวางนะครับบางประเทศในยุโรปนั้นมีการขับไล่นักการทูตรัสเซียพ้นประเทศนะครับในขณะที่รัสเซียนั้นก็ตอบโต้ในหนทางหรือว่าในรูปแบบเดียวกันด้วย
โดยที่ทางด้านของพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์ค่ะอดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติออกมาโพสต์ Facebook เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าต้องจับตาสงครามรัสเซียยูเครนจะรู้ผลแพ้ชนะเร็วๆนี้โดยที่พลโทนันทเดชเนี่ยเขามีการโพสต์ไว้นะคะว่ารัสเซียกับสหรัฐเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการแข่งขันกระทบกระแทกกันมานานทั้งคู่เนี่ยต่างใช้ประเทศอื่นเป็นตัวแทนในการรบกันมาตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ค่ะที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยมันมาลงอยู่ที่สงครามรัสเซียยูเครนมีการแยกไทม์ไลน์ออกมานะคะว่าตั้งแต่ช่วงสงครามเกาหลีสหรัฐเนี่ยหนุนเกาหลีใต้ช่วงปี 2493 ถึง 2496 ส่วนรัสเซียจีนไปหนุนเกาหลีเหนือรอบนี้เสมอกันครั้งถัดมาเป็นช่วงสงครามเวียดนามใต้ลาวกัมพูชาปี 2506 ถึง 2518 ทางสหรัฐหนุนรัฐบาลกลุ่มนี้ส่วนรัสเซียไปหนุนเวียดนามเหนือสหรัฐแพ้ยับเยินถัดมาเนี่ยก็จะเป็นสงครามอัฟกานิสถานครั้งแรกนะคะปี 2522 รัสเซียไปหนุนรัฐบาลอัฟกานิสถานส่วนสหรัฐไปหนุนกบฏมูจาฮิดีนทั้งอาวุธเงินทองต่างๆถัดมาเป็นสงครามอัฟกานิสถานครั้งที่2 ปี 2544 สหรัฐไปหนุนรัฐบาลที่สู้กับกลุ่มก่อการร้ายที่สหรัฐเนี่ยเคยสนับสนุนขึ้นมาเองซึ่งก็ต่อมาอยู่ภายใต้การนำของกลุ่มตาลิบันด้วยนะคะ แต่ว่าทางรัสเซียก็แอบไปสนับสนุนกลุ่มผ่านทางกลุ่มก่อการร้ายอื่นแทน แล้วก็มาล่าสุดเนี่ยแหละค่ะคือเรื่องของรัสเซียยูเครนที่ก็จะเห็นได้ชัด โดยที่พลโทนันทเดชก็บอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการรับข่าวสารอย่างยุติธรรม ถ้าเกิดว่าเรารับข่าวสารอย่างยุติธรรมแล้วจะพบว่ารัสเซียไม่ยอมตกหลุมพรางของนาโต้จากการรบในเมืองที่เอาประชาชนเนี่ยมาเป็นตัวประกัน จึงค่อยๆรุกค่อยๆทำลายคอยทำลายอาวุธที่ทางนาโต้เนี่ยส่งมา ส่วนใครจะแพ้ใครจะชนะในรูปแบบใดก็จะรู้กันในเร็วๆนี้ค่ะ
ครับในขณะที่มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านคุณอนุสรณ์ธรรมใจอดีตกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยและอดีตคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับก็พูดถึงสัญญาณจุดเปลี่ยนระบบการเงินโลกครั้งใหญ่ทยอยเพิ่มขึ้นหลังตลาดลอนดอนซื้อขายโลหะมีค่าเนี่ยครับอาจยุติการซื้อขายไม่ว่าจะเป็นทองคำเป็นเงินแล้วก็เป็นนิกเกิลในตลาดซื้อขายอนาคตล่วงหน้าหลังจากการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจและการเงินต่อ พันธมิตรชาติตะวันตกที่มีต่อทางด้านรัสเซียเนี่ยก็ทำให้ธุรกรรมการซื้อขายของ โลหะมีค่าไม่ว่าทองคำเงินและก็นิกเกิลซบเซาลงอย่างมาก
ค่ะ
การซื้อขายสัญญาทองคำในตลาดล่วงหน้าโดยสถาบันยักษ์ใหญ่ชาติตะวันตกอย่างสถาบันการเงินชาติอังกฤษเนี่ยครับรวมถึงสถาบันการเงินสัญชาติอเมริกันล้วนใช้การกู้เนี่ยนะครับแล้วก็ทำธุรกรรมในตลาดการเงินที่มีขนาดใหญ่กว่าการซื้อขายทองคำจริงหลายเท่าตัว นอกจากนี้การซื้อขายหรือว่าการเทรดตราสารอนุพันธ์ทั้งหลายก็มีการเก็งกำไรแล้วก็ซื้อขายทองคำหรือว่าเทรดสูงกว่าทองคำที่ผลิตได้หลายเท่าตัวเมื่อธนาคารกลางรัสเซียเพิ่มการเก็บทองคำหลังจากถูกคว่ำบาตรทางการเงินแล้วก็รัสเซียนั้นมีเหมืองทองคำแล้วก็ผลิตทองคำได้เป็นอันดับรองจากจีนอยู่ที่ประมาณ 330 ถึง 332 ตัน จีนนั้นผลิตได้อยู่ที่ 368 ถึง 370 ตัน ออสเตรเลียผลิตได้อยู่ 327 ถึง 330 ตัน ซึ่งก็ใกล้เคียงกับรัสเซีย ดังนั้นเนี่ยตลาดซื้อขายสินค้า3ประเภทหลักคือโลหะมีค่าก็คือทองคำเงินนิกเกิล แล้วก็เหล็กแท่งรวมถึงพลาสติกที่มีมูลค่าการซื้อขายมากกว่า 10 ล้านล้านดอลลาร์ใช้เป็นราคาอ้างอิงการซื้อขายโลหะนอกกลุ่มเหล็กมากกว่า 90% รวมทั้งมีบทบาทสำคัญในการบริหารความเสี่ยงด้านราคาผ่านสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยนะครับทั้งสัญญาฟิวเจอร์สัญญา forward แล้วก็สัญญาออปชั่นมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดภาวะเรียกว่า short เนี่ยนะฮะของสัญญาซื้อขายทองคำที่ปิดสัญญา short sell แล้วก็ส่งมอบทองคำจริงด้วยนี่ฮะเขาบอกว่าภาวะดังกล่าวนั้นก็จะทำให้ราคาทองคำมันผันผวนอย่างหนักหากราคาทองคำเพิ่มสูงขึ้นตามอุปสงค์ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยนักลงทุนรายใหญ่ที่ทำ short sell ต้อง cut loss เพื่อลดความเสียหายด้วยการยอมเข้าซื้อราคาทองคำในราคาที่สูงมากเพื่อนำทองคำส่งมอบตามสัญญา short sell ขณะที่มีการเข้าซื้อเพื่อเก็บทองคำจริงเนี่ยครับเพิ่มขึ้นทองคำจะเป็นสินทรัพย์ที่มีความสำคัญมากขึ้นกว่าเดิมในระบบการเงินโลกแล้วก็ระบบอัตราแลกเปลี่ยนโลกนะครับดังนั้นเวลานี้เนี่ยคุณผู้ชมครับทางด้านคุณอนุสรณ์ธรรมใจนั้นก็บอกว่าตลาดการเงินและก็เศรษฐกิจยุคสงครามยังคงผันผวนไปอีกนานจนกว่าระเบียบใหม่ทางเศรษฐกิจและระเบียบการเงินถูกสถาปนาสำเร็จโดยดอลลาร์สหรัฐอเมริกายังเป็นสกุลเงินหลักของโลกแต่จะลดความสำคัญลงโดยทองคำจะมีบทบาทมากขึ้นโดยบางประเทศอาจจะกลับไปใช้ระบบอัตราแลกเปลี่ยนแบบปริวรรตทองคำมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะขณะที่ ทางด้านของคุณอภิชาติไพรรุ่งเรืองนะคะประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของการตรึงราคาน้ำมันดีเซลค่ะ30 บาทต่อลิตรที่มันกำลังจะสิ้นสุด 30 เมษายนนี้บอกว่าอยากให้มีการขยายเวลาออกไปก่อนเพราะว่าหากรัฐบาลมีการปรับราคาขึ้นตอนนี้เนี่ยจะมีผลกระทบต่อทุกภาคส่วนที่สำคัญคือเขาบอกว่าต้นทุนที่เรารับได้อยู่จริงๆเนี่ยอยู่ที่ 25 บาทต่อลิตรแต่ด้วยสถานการณ์ของสงครามรัสเซียยูเครนนะก็เข้าใจแล้วก็รับได้ในราคา 30 บาทต่อลิตรแต่ถ้ารัฐปล่อยให้ราคาน้ำมันสูงกว่า 30 บาทต่อลิตรเราก็ไม่ไหวเหมือนกันรัฐต้องพิจารณาให้รอบคอบเพราะน้ำมันเป็นต้นทุนของการผลิตและเศรษฐกิจทั้งระบบนอกจากนี้คุณอภิชาติบอกว่าจะมีการเข้ายื่นหนังสือนะคะแล้วก็จัดกลุ่มปราศัยหน้าทำเนียบรัฐบาลด้วยค่ะมีข้อเสนอ2เรื่องก็คือการชะลอให้การปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซลวันที่1พฤษภาคมนี้เนี่ยเลื่อนออกไปก่อนอีกอย่างคืออยากให้มีการปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจากคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเนี่ยให้เป็นคนใหม่แล้วก็จะมีการขอให้รัฐบาลเนี่ยทบทวนอีก3เรื่องคือเรื่องของการลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันเชื้อเพลิงด้านขนส่งให้เหลือ 0.2 บาทต่อลิตรเท่ากับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินอย่างที่2ก็คือนำไบโอดีเซลที่ใช้ผสมน้ำมันเนี่ยออกจากระบบชั่วคราวจะลดได้ประมาณบาท50ถึง2บาทต่อลิตรเพราะปัจจุบันนี้ราคาสูงกว่าน้ำมันดีเซลเท่าตัวและ3คือการเทียบราคาน้ำมันประเทศสิงคโปร์คือขอให้เลิกคิดค่าขนส่งรวมเข้าไปในต้นทุนด้วยอันนี้คือสิ่งที่ทางคุณอภิชาติบอกว่าจะมีการเรียกร้องเพิ่มเติมนะคะ
ครับในขณะที่ทางด้านคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงแรงงานได้ติดตามผลกระทบจากสถานการณ์ความขัดแย้งยูเครนรัสเซียรวมถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนพี่น้องผู้ใช้แรงงานเนื่องว่าสถานการณ์ดังกล่าวนั้นเนี่ยมันเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตทั้งโรคระบาดและก็ภัยสงครามนะครับจึงมีการออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยาและก็ลดผลกระทบสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนั้นเนี่ยครับสิ่งที่กระทรวงแรงงานออกมาบอกคุณสุชาติออกมาบอกนั้นเนี่ยก็วอนไปยังผู้ประกอบการนะครับเห็นใจประชาชนอย่าเพิ่งขึ้นราคาสินค้าก็บอกว่าเรื่องตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ทางด้านกระทรวงแรงงานทำได้ช่วยได้นั่นก็คือการลดเงินสมทบช่วยลดต้นทุนนายจ้างเพื่อที่จะทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนกว่า
ค่ะ
100,000 ล้านบาทครับนี่ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า สถานการณ์เนี่ยมันเกิดอยู่โน่นแหละครับสหภาพยุโรปนะครับแต่ว่ามันส่งผลกระทบต่อทุกประเทศทั่วทั้งโลกรวมถึงประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูติดตามข่าวอื่นๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยครับเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของรายได้เรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนทั้งหมดทั้งมวลที่เกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์ความขัดแย้งของโลกด้วยเดี๋ยวมาตามต่อช่วงหน้าครับ